เห็นเหมือนกัน อาจคิดไม่เหมือนกัน ผู้มีความรู้มาถ่อมตน ดวงจันทร์ใช่ว่าจะมีทุกคืน ความหวานชื่นใช่ว่าจะมีทุกวัน วันพรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ตายทั้งเป็นน่ากลัวกว่าตายจริง อภัยเป็นสมบัติของคนกล้า อิจฉาเป็นสมบัติของคนโฉด ตนรู้ตนคนหารู้ไหม คนทุจริตชื่อว่าไม่รักตน มีมิตรเป็นร้อยถือว่าน้อยเต็มทน มีศัตรูหนึ่งคนถือว่าล้นเต็มที่ ถือศีลให้ถือที่กายวาจาใจ ดีชั่วทำพร้อมกันไม่ได้ผู้ไว้ ย่อมได้รับการไว้ต่อ หลอกคนอื่นได้ แต่หลอกตัวเองไม่ได้ สิ้นหวังยังมีโอกาสได้คิด แต่สิ้นคิดไม่มีโอกาสได้หวัง ทุกข์ไม่หายเพราะใจไม่ปล่อย กลายเป็นเปลือกที่เป็นแก่น กล้าเกินไปจะทำให้บ้าบิ่น